หลายคนมีความสงสัยว่า ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร เป็นพระนิกายอะไร โดยศาสตราจารย์พิเศษ ร้อยโทบรรจบ บรรณรุจิ ราชบัณฑิต ได้โพสต์ข้อความ ผ่านเฟซบุ๊ก บรรจบ บรรณรุจิ บ้านบรรณรุจิ แจงละเอียดยิบ ครูบาบุญชุ่ม เป็นพระนิกายอะไร พร้อมยกพระไตรปิฎก อธิบายถึงการแสดงปริศนาธรรม โดยศาสตราจารย์ บรรจบ บรรณรุจิ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ระบุว่า หลายคำตอบกับพฤติกรรมของครูบาบุญชุ่ม ตอนที่หนึ่ง แสดงพฤติกรรมแปลกๆ ครูบาบุญชุ่มเป็นพระนิกายอะไร สมาชิก เฟซบุ๊ก ถามผมว่า ครูบาบุญชุ่มเป็นพระนิกายอะไร ครั้งแรกผมไม่ตอบ เพราะไม่ได้คิดจะให้คุณค่าของความเป็นพระที่นิกาย แต่ต่อมามีหลายคนส่งรูปมาให้ เห็นแล้วก็เลยเข้าใจคำถาม และคิดว่าไม่ตอบไม่ได้แล้ว หากต้องการเคลียร์เรื่องนี้แก่สังคม จึงตอบว่า ดูจริยวัตรและการแต่งกายของท่านแล้ว น่าจะบอกได้ว่า ท่านเป็นพระนิกายเถรวาท ผสมกับนิกายวัชรยาน พูดถึงเถรวาท น่าจะเป็นลูกผสม ระหว่างพม่ากับไทย และวัชรยานก็เช่นกัน ก็ดูจะเป็นลูกผสม ระหว่างเนปาลกับทิเบต ซึ่งพัฒนามาจากมหายานเดิม ในราวพุทธศักราช หนึ่งพัน เรื่องลูกผสม ระหว่างพม่ากับไทย ก็ต่างกันแค่ลักษณะการห่มจีวร และสีจีวร โกนคิ้วไม่โกนคิ้ว ส่วนวัดปฏิบัติตามพระธรรมวินัยก็คล้ายๆกัน สำหรับเนปาลกับทิเบตจะผสมกันแค่ไหนก็ขอฝากไว้ศึกษาด้วย แต่ที่กล้าระบุเช่นนั้น เพราะนิกายวัชรยาน เวลาทำพิธีสำคัญสำคัญ จะสวมหมวก มีทั้งหมวกแดง หมวกเหลือง เคยเห็นครูบาท่านสวมหมวกเหลืองอยู่บางครั้ง เวลาประกอบพิธีสำคัญ แสดงว่าได้รับอิทธิพลมาจากนิกายวัชรยาน ซึ่งชำนาญเรื่องการใช้คาถาอาคม และเวทมนต์สู้กับสิ่งลี้ลับ ท่านแปลกไปไหม มีคำถามว่าท่านแปลกไปไหม ยอมรับว่าแปลกไป พฤติกรรมที่แสดงออกแปลกๆนี้ เมื่อก่อนไม่เคยเห็น สาธุชนและศิษย์ของครูบาจำนวนมาก ก็ยืนยันเช่นกัน แต่ถ้าจะถามว่า แปลกขั้นไหน ก็คงตอบได้แต่ว่า แปลกไปจากเดิม ชนิดที่บาลีเรียกว่า ตัปพิปรีตะ คือตรงข้ามกันไปเลยกับเมื่อก่อน เมื่อก่อนไม่เคยเห็นภาพท่าน เล่นแลบลิ้นปลิ้นตา บนธรรมาสน์ พูดไปหัวเราะไป เดินรำปนไปกับพวกเล่นดนตรี ถือของป้อนคนโน้นคำ คนนี้คำ เล่นสนุกสนาน เอาน้ำแข็งวางบนหัวคน กราบเณรน้อย ซึ่งทั้งหมดนี้มองด้วยตาเรา เราก็เห็นว่าไม่ใช่กิริยาอาการของครูบาบุญชุ่ม รูปที่ก่อนเข้าถ้ำปิดวาจาเป็นเวลาสามปี ปฏิกิริยาของสังคมเป็นอย่างไร สังคมมองตรงกันว่าแปลกไป แต่ก็ต่างกันไปในประเด็นใหญ่ๆว่า ท่านกำลังแสดงปริศนาธรรมบ้าง ท่านป่วยทางสมองบ้าง ซึ่งผมเห็นว่าสองประเด็นนี้น่าเคลียร์หรือทำความเข้าใจกันด้วยหลักวิชา ประเด็นแรกท่านแสดงปริศนาธรรม ความเห็นกลุ่มนี้ เชื่อว่าท่านแสดงเรื่องสำรวม ระวังตาหูจมูก ลิ้นกาย ฟังแล้วเข้าที ผมเลยต้องไปไล่เลียงคัมภีร์เถรวาทดู พระพุทธเจ้ากับพระสาวกรูปไหน เคยแสดงปริศนาธรรมแบบนี้บ้าง ก็พบว่ามีแสดงปริศนาบ้าง แต่เป็นปริศนาธรรมแบบคำพูด คือพูดให้คิด ส่วนที่จะแลบลิ้นปลิ้นตา หัวเราะเอิกอาก ไม่พบ แม้ในพระไตรปิฎกบาลีจะระบุว่า พระพุทธเจ้าเคยแสดงปาฏิหาริย์ให้พราหมณ์คนหนึ่งเห็นพระคุยหะ อวัยวะธรรมขณะประทับอยู่ต่อหน้าสาธารณชนจริง แต่คนที่สงสัยเห็นอยู่คนเดียวไม่ประเจิดประเจ้ออะไร ส่วนพระสาวกเล่า พระสาคตะมีฤทธิ์มาก ปราบพญานาคตัวดุร้ายได้ ทำให้ชาวเมืองหายกลัว พวกเขาเห็นท่านเป็นฮีโร่ ควรจะต้องสดุดีกันเลย แต่ละบ้านจึงเตรียมน้ำชัยบาล น้ำดื่มแสดงชัยชนะ ก็คือเหล้า บ้านละจอก ไว้ถวายให้ท่านดื่ม เวลามารับบิณฑบาตตอนเช้า พระสาคตะ ไม่ขัดข้องให้ดื่มก็ดื่ม ปรากฏว่า เช้าวันนั้นกลับไม่ถึงวัด เดินเมาแอ แอนหน้าแอนหลัง ล้มฟุบหลับข้างทาง พระพุทธเจ้ามาพบเข้า จึงให้พระประคองท่านกลับวัด และถือเป็นต้นเรื่องบัญญัติ ห้ามพระดื่มสุรา เล่าเรื่องนี้เพื่อบอกว่าพระสาคตะรูปนี้ตอนเป็นพระฮีโร่นั้นยังเป็นพระปุถุชนแต่ได้ฌานสี่แสดงฤทธิ์ได้เก่งมากปราบนาคได้แต่สติท่านก็ต้านทานฤทธิ์เหล้าไม่ไหว ดื่มเกินขนาดก็เมาเป๋เอาทีเดียว สรุปว่าพระไตรปิฎกบาลีของนิกายเถรวาทไม่มีระบุจริยวัตรแสดงปริศนาธรรมแบบครูบาบุญชุ่มไว้ ยังอยากให้ความเป็นธรรมกับครูบาบุญชุ่มอยู่เลยหันมามองดูพระเถรวาทในสังคมไทยเราแต่โบราณพระเถระทั้งหลายเช่นสมเด็จโตวัดระฆังก็แสดงปริศนาธรรมเยอะแต่ก็ไม่อย่างนี้ หลวงพ่อกบเข้าถ้ำสาลิกาลพบุรีก็น่าสนใจ รูปนี้แสดงปาฏิหาริย์เยอะมากสุดท้ายท่านตัดรำคาญคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองที่มารุกรานท่านว่าชอบแสดงอะไรแผลงๆเช่นนอนตากแดดรับแขกบ้าง จับกบมาต้มยำเลี้ยงลูกศิษย์ตอนเย็นบ้าง ลูกศิษย์ก็เห็นว่าเป็นกบจริงๆดิ้นหยองแหยง เลยกินต้มยำกบกันอิ่มหมีพีมัน ที่เหลือยังเก็บไว้อีก ตื่นเช้ามาเปิดหม้อดูไม่เห็นกบเห็นแต่ใบไม้ลอยฟ่องอยู่ แสดงว่าหลวงพ่อใช้ฤทธิ์เสกใบไม้เป็นกบ ข่าวว่าหลวงพ่อพุทธทาสก็เคยแสดงคล้ายๆกันคือยิงนกตายต่อมาเพื่อไม่ให้ขัดใจคณะสงฆ์ห้ามพระอยู่ตามถ้ำ หลวงพ่อกบ เลยเอาจีวรสบงออกแล้วนุ่งกางเกงดำแทนแต่ใจและร่างกายยังเป็นพระอยู่ หากจะช่วยครูบาบุญชุ่มลูกศิษย์น่าจะศึกษาเรื่องของหลวงพ่อกบไว้พิจารณาแต่หลวงพ่อกบจะไม่ค่อยพูดและไม่ค่อยยุ่งกับคนมากๆเลยเถรวาทไปก็ไปดูมหายานเรื่องพระอรหันต์จี้กง พอนำมาเทียบกับปฏิปทาของครูบาบุญชุ่มตอนนี้ได้ไหม นั่นท่านก็มีฤทธิ์แสดงอะไรแผลงๆ แต่จะถึงขั้นเป็นอย่างหนังจีนสร้างหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ หากจะเอาคำสอนเถรวาทไปจับอรหันต์จี้กงจะเป็นพระอรหันต์ได้หรือไม่เรื่องท่านไปนรกสวรรค์ไม่ว่ากันเพราะเถรวาทพระโมคคัลลานะพระมาลัยก็ทำได้มาแล้วเป็นตัวอย่างแต่เรื่องที่อธิบายไม่ได้ด้วยหลักเถรวาทคือท่านมรณภาพแล้วยังมีตัวตนปรากฏอยู่ซึ่งเถรวาทถือว่าพระอรหันต์มรณภาพแล้วก็ดับหมดไม่มีรูปนามตัวตนปรากฏในที่ไหนอีกต่อไป แต่ท่านจี้กงยังปรากฏตัวตน จึงบอกว่าเป็นอรหันต์ด้วยหลักของเถรวาทไม่ได้ หากจะเป็นก็เป็นด้วยหลักของมหายาน ซึ่งอธิบายเรื่องนี้ต่างจากเถรวาทไปมาก แบบพลิกฝ่ามือเลย ประเด็นหลัง ท่านป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับประสาทและสมอง ความเห็นกลุ่มนี้คงพูดอะไรมากไม่ได้ ต้องรอหมอพูด แต่ก็อยากสรุปเป็นหลักกว้างๆ ตามความรู้ฝ่ายเถรวาทไว้ว่า พระอริยะทุกระดับ ตั้งแต่พระโสดาบันไปจนถึงพระอรหันต์เป็นโรคทางกายได้หมดทุกโรค อาจเกิดจากกรรมบ้าง จากอาหารบ้าง จากฤดูกาลเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ไม่เป็นโรคทางใจ หรือโรคเกิดจากความคิดแน่นอน เพราะท่านฝึกจิตได้ แล้วคุมจิตได้แล้ว พระอรหันต์ไม่มีกิเลสปรุงแต่งจิต ส่วนพระอริยะขั้นอื่นๆ กิเลสที่เหลืออยู่ก็ไม่เกินที่จะคุมให้อยู่ ในอำนาจศีล สมาธิ ปัญญาได้ พระอริยะแม้จะเป็นโรคกายได้หมด จนร่างกายทุกส่วน บอบช้ำ ระบบประสาทอาจเสียเสื่อมได้ แต่ไม่กระทบถึงภวังคจิตของท่าน ซึ่งอิสระจากร่างกายและเก็บคุณธรรม หรือบารมีที่ท่านสะสมไว้ยาวนานมาแล้ว อันหมายความว่า แม้ร่างกายท่านจะบอบช้ำแค่ไหนเพียงไร แต่ความเป็นพระอริยะไม่เสียไปด้วย พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่า อกุปปะ ไม่มีใคร หรืออะไรทำให้กำเริบ เสียไปไม่ได้ มีเรื่องเล่าไว้ในคัมภีร์ พระเถระรูปหนึ่ง เนื้อตัวขึ้นตุ่มเต็มไปหมด ตุ่มแต่ละตุ่ม เริ่มจากเม็ดเล็กๆ เท่าหัวสิว แล้วขยายใหญ่ขึ้น เท่าผลมะตูม สุดท้ายแตกทั่วร่าง น้ำเลือดน้ำหนองไหลเปรอะทั่วร่าง เหม็นคระคลุ้งไปหมด จนลูกศิษย์ที่อุปถากหนีหายหมด ก่อนมรณภาพ พระพุทธเจ้าเสด็จมาดูแลท่าน พร้อมกับพระอานนท์ ซักจีวรสบงให้ ต้มน้ำร้อนอาบให้ท่าน ล้างน้ำเลือดน้ำหนองจากตัวท่าน เมื่อชำระเนื้อตัวท่านสะอาดแล้ว จัดให้ท่านนอนอย่างสงบ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงสอนวิปัสสนาให้ท่าน ดูรูปนามตัวเอง ด้วยการแนะนำว่า ไม่นานหนอ ร่างกายนี้ก็จักนอนทับถมแผ่นดิน ร่างกายนี้เมื่อไร้วิญญาณครองแล้ว ก็ถูกทอดทิ้งไว้ เหมือนท่อนไม้ที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ นี่เท่ากับว่า พระพุทธเจ้าสอนท่าน ให้รู้จักแยกรูปแยกนาม แล้วท่านก็เจริญสติสัมปชัญญะ เดินวิปัสสนาญาณ ตามที่พระพุทธเจ้านำจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนิพพานมรณภาพทันทีบนที่นอนนั้นเอง ผมยกเรื่องนี้มาต้องการบอกว่า พระเถระรูปนี้เป็นกรรมชโรค โรคที่เกิดจากกรรมเก่าไม่ดี คือฆ่านก ท่านเป็นพรานนก ดักนกได้แล้ว ก็หักปีก หักขานก ทำให้นกไม่ตาย แต่ทรมาน ก่อนพระพุทธเจ้ามาโปรด ท่านยังเป็นปุถุชน แต่ผมเดาว่าท่านจะต้องได้สมาธิ ระดับฌานและวิปัสสนาญาณมาแล้ว จะชะงักบ้าง ไม่ก้าวหน้า เมื่อตอนป่วยหนัก แต่ก็ไม่เสื่อม พอพระพุทธเจ้ามาสอน ก็กระตุ้นสติ สมาธิ วิปัสสนาญาณ ที่สะสมอยู่ในภวังคจิตของท่าน ให้สามัคคีกันแล้ว เดินหน้าต่อ จนสำเร็จเป็นมรรคญาณ ผลญาณ ท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในสภาพร่างกายไม่พร้อม แต่จิตพร้อม การตอบของผมคราวนี้ ถือเป็นการให้ข้อมูลส่วนหนึ่ง ประกอบการพิจารณา ส่วนการจะสรุปว่า ครูบาบุญชุ่ม ท่านเป็นอะไร แค่ไหน ขอให้อยู่ในดุลยพินิจของแต่ละท่านก็แล้วกัน เอาล่ะครับ คราวนี้ตอบแค่นี้ก่อน เรื่องกราบสามเณร เอาไว้ตอบในคราวต่อไป สุดท้ายนี้นะคะ ทางทีมงานขอกราบขอบพระคุณ อาจารย์บรรจบ บรรณรุจิที่ท่านได้ค้นคว้าข้อมูลมาอธิบาย ให้เราได้รับรู้ได้รับทราบโดยทั่วกัน ขอกราบขอบพระคุณค่ะ